เป็นบีเอ็มคันหนึ่งไง
เรากำลังจะไปเก็บลูกพลัมนะคะ สาวน้อยพร้อมแล้ว
When you eat something delicious, you have to say แซ่บ
กินแล้วไม่ตายนะ ต้องให้เจ้าถิ่นกินให้ก่อน กินให้ดูก่อนนะพี่จิ้มด้วยค่ะ
หวาน
หวานไหม
แอปเปิ้ลเขียวพี่
พุทรา
อ๋อพุทรา
อ๋อแอปริคอตใช่ใช่
นี่ต้นแอปริคอต
ต้นมาขอเขาว่า คนนี้ค่ะ
อะไรโยนทิ้งแล้ว
ซึ่งพี่
Hey, I know. ดูแล้วใช่ไหม I เห็นแล้ว
I know.
รถมา
โอ๊ย
<laughs> I know นะรถจะตำ I
รถไปเลย
I know you will die.
I know.
I know ไง I เห็น
I know แต่ว่าไม่รู้ว่ารถมา
I ดู I know เพราะ I ดูคลิปมัน สวย
เต็มต้นเลยอะทุกคน โอ้เราขึ้นตามสวนสาธารณะน่ะ มันเป็นของฟรีนะ เราต้องเก็บ
เธอ เอาแจ่วมาจ้ำค่ะแม
ของฟรี
ไอ้เจลอ่ยู่ไหน Where is my gel?
เจ้า
Denise!
Where is the
Oh my god!
Run and get it.
เดี๋ยวเรากลับไปเอาให้เดี๋ยวเก็บไป
ต้นเอาให้หน่อย
<laughs> That is my แจ่วค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เด็ดให้ดูนะว่าจะเด็ดยังไง
you เด็ดเลยค่ะ you เด็ดเลยนี่ไง you สูงกว่า I you ก็เด็ดเลยค่ะ
โอ้ โห ได้ลูกดีๆเลยอ่ะ
เป็นลูกใหญ่ๆเลย
อืม
รอน้ำจิ้มก่อนนะคะ
โอเค
กินตอนนี้กินได้อยู่ค่ะ แต่เปรี้ยวปรี๊ดเลยค่ะ
จริงเหรอ
Can you try eating it?
You wanna try? นี่ไง นี่ไง
อ่ะ โอ้โห
Mmm.
look very fresh.
Mmm.
จริงมันกำลังจะหวานละ
Delicious.
อุ้ยถ้าไปดองน่าจะอร่อยเนาะพี่เหมือนพุทราดองอะไรอย่างงี้น่ะ
พี่จะบอกว่ากินสดๆก็อร่อย เก็บได้นานมาก
อืม
Wow. It's all nature.
Yes. Can you come closer to my hand?
This is ชนบท ชนบทเมืองหลวง
เมืองหลวงค่ะคุณพี่
ชนบท Look at this.
Over there, over there, better.
Look at this.
โอ้โหมันเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะคุณพี่เก็บเลย
Wow.
เก็บเลยค่ะ พี่เก็บเหนื่อยละ พี่เก็
อืม
บเต็มตะกร้ารอบหนึ่งแล้ว
ใช่ไหม โอ้ that's a lot. โอ้
เอา
I know beautiful สวยมาก
อ่า
No, this one is Isan language.
Language แซ่บ
Yes, I am Lady Isan.
Yes.
So when you eat something delicious, you have to say "แซ่บ."
แซ่บ Oh, okay, got it.
Okay, try.
So you try it.
It's yours turn.
แซ่บแซ่บแซ่บ
Yes, that's right. Good.
Wow, this is big.
This is another type. I have this one at home.
What's that?
อ๋อนี่ไงมันมีรูปอยู่ค่ะ
It's the same one, but it's green one.
Yeah, the
Oh.
Yeah, you try the green one.
อ่ะกินนี่ด้วย นี่เรามีน้ำจิ้มมาพร้อมนะคะเดี๋ยวมากินด้วยมาเอาคุณพี่ชิมให้ดูก่อน ว่ากินแล้วไม่ตายนะต้องให้เจ้าถิ่นกินให้ก่อนกินให้ดูก่อนนะคุณพี่จิ้มด้วยค่ะ
เราต้องตัดก่อนนะคะถึงจะจิ้มได้นะคะ
ใช่ไหมเอาต้นมาเร็ว
มันผมไม่ได้
เอางั้นก็กินธรรมดานี่แหละมะ
กินแล้ว
หืม
หวาน
อือหือ
หวานไหม
น้องมะยมนี่แหละค่ะทุกคน
Wake up เลยอ่ะ
ดูสีอะสีมันสวยสีม่วงมันสวยแบบ เนี่ย มันน่ากินอะ
เป็นเชอร์รี่จริงๆเนาะ
จริง มันก็cherry blossom
เอาต้น ชิมลูกสุกสิ
อันนี้จะเกือบสุกนะเขาเรียกว่าหอม
ลูกหำหาม
<laughs>
It's like cherry.
Yeah,
Mm.
very good.
มันจะหวานหน่อยนึง
The flower very beautiful.
มันจะหวานแล้วอร่อย
When they flower, they
อืม
อร่อยแล้ว เนื้อกรอบมาก
shed all the leaf
เหมือนบักทันอ่ะ
ใช่ไหม
Color.
after winter.
เออเออเหมือนพุทราเออ
เหมือนพุทรา
After winter,
ได้มันจะ
เนื้อไม่เหมือน
they shed the
กรอบๆ
พุทราบ้านเราเลย
leaf, right? And then they start
คล้ายๆพุทรา
กรอบ
flower.
สุกสุกมันนิ่ม
ไหน
มันนิ่ม
ใช่
ไม่มันนิ่มอันนี้คืออันนี้สุก
มันนิ่ม ลองดูนะ
คือมันหวานเลยแหละลูกเนี้ย
Mm?
อุ้ยจุยซี่มากอ่ะ
Mm?
sweet
Sweet.
เนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยแต่เนื้อมันจะนุ่มมันจะยุ่ยๆหน่อยนึงแต่ว่ามันจะหวาน
อุ้ยหาลูกสุก อ่า แล้วก็จะหอมไหม เอาหาลูกสุกแล้ว ทุกคนก็จะหาลูกสุกกันนี่
แต่คามือคาปาก
เดนิส
Mm. Wow.
You need to try this one.
try try try.
Try.
What should I say?
แซ่บหลายเด้อ
Okay.
Mm. แซ่บหลายเด้อ
ว้า ว โอ้ คือต้นตรงนี้เต็มเลยอะ โอ้
เห็นหมากมันบ่เดี๋ยวนี้
โบ
เจ้าเห็นมันเบื่อเนาะ
ที่ใส่หลังมันหมากมัน
เก็บได้มาแล้ว หนึ่งกระบุงใหญ่ๆเลยนะเนี่ยต้นจะไปทำอะไรนะดองเหรอ
เอาไปดองเอาไปทำแช่อิ่มปะ
เออเดี๋ยวดองเดี๋ยวแช่อิ่มก็อร่อยกินสดๆนี้ก็อร่อยเพราะมันได้วิตามินซีจริงๆเนาะโอ้
ใช่มันเปรี้ยวนะ
เพิ่งรู้เนี่ยว่าหาได้จากธรรมชาติไม่ต้องเสียเงินสักบาทหาได้จากสวนเมืองหลวง ได้อะไรฟรีเยอะเลยนะต้นแล้วเดี๋ยว
อืม
สถานีต่อไปนะเก็บเชอร์รี่เรียบร้อยเชอร์รี่พลัมเรียบร้อยที่เราเก็บไปเดี๋ยวจะไปหาเห็ด จะไปดูเห็ดตับเต่าเป็นลูกยังไง เห็ดตับเต่าเป็นยังไงต้น มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
ไปเก็บเห็ดกันต่อค่ะ
เหมือนมะยมอ่ะเนื้อพุทราแต่ว่าเป็นรสชาติมะยม
รสชาติมะยม เปรี้ยวจริงอ่ะ